ว่าข้อไหล่ติดนี่มันคืออะไรคะพี่
เอ่อ what the dangerous of the frozen shoulder?
Well, it's, it's dangerous because the shoulder pain is only a representation of the actual function of your nervous system. So actually, say you have shoulder pain on your left side, all these nerves that come from your neck down, they need to have other functions like running your organ system, your sensory and motor movement. So there's a lot of functions to the nerve besides actually just moving your body. And uh, if you can see that there's a motor damage where you cannot raise your arm, the same nerve is still affected on sensory parts. So it could affect things like your heart, your blood pressure, things like that are also commonly affected.
เออเออสามารถมีผลต่ออวัยวะอื่นๆได้เยอะเลย
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาเรื่องเอ่อการทำงานของของระบบประสาทใช่ไหมคะข้างข้างหนึ่งเนี่ยมันอาจจะรุนแรงไปจนถึงการทำงานของเอ่อส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยแม้กระทั่งอวัยวะภายในที่ที่มาจากระบบประสาทที่เอ่อที่ทอดออกมาเอ่อที่มาจนถึงไหล่แล้วมันก็จะแบบเป็นประสาทที่มันมาทางเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะ
And again, there's a big debate about what causes frozen shoulder, but it's not so important as long as you can fix it, right? Because the condition actually could develop from many different causes.
อ๋อมีมีสาเหตุหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดข้อไหล่แล้วข้อไหล่ติดนะคะ แล้วก็ปกติแล้วคุณหมอบอกสาเหตุบางบางทีไม่รู้ว่ามีสาเหตุอะไรแต่ว่ามันก็มีอะไรที่แบบสนับสนุนได้อย่างเช่นพวกอุบัติเหตุหรือว่าก็หรือโครงโครงสร้างของกระดูกที่แบบเปลี่ยนแปลงไปก็ทำให้มีความผิดปกติเกิดขึ้นที่ไปกดประสาทซึ่งทำให้ประสาทตรงที่มาที่ไหล่เนี่ยทำงานได้น้อยลงก็
อืม ค่ะ
มันก็จะเชื่อมกัน
ค่ะ
นะคะ
นี่มาดูวิธีการรักษาตามแบบที่เรียกว่าไคโรแพรคติกนะคะการปรับกระดูกจะรักษาทั้งปวดไหล่แล้วก็ไหล่ติดยังไงคะ
Uh, how you can treat the with shoulder pain and uh, frozen shoulder?
Sure. So the first thing we want to do is get it loosened up, right? So we use vibration therapy,
อ๋อ
we use light therapy, chiropractic manipulation, and ultrasound therapy to relax the whole area, okay? Once we do that and we can get your shoulder coming up, we're then gonna work to strengthen the nervous system on that side of the body. Because when you look at the treatment for frozen shoulder, again, it doesn't, the cause is not in the shoulder itself. You have to go up higher into the body. And once you, you start to rehab those areas, you're actually gonna provide strength so that the injury doesn't return.
โอเคคุณหมอบอกว่าการรักษาข้อไหล่ติดก็คือเริ่มต้นครั้งแรกเลยคุณหมอก็จะใช้เครื่องเครื่องสั่นกระตุ้นให้มีการเอ่อเอ่อ vibration ก็จะทำให้ตรง
ค่ะ vibration ใช่ไหมคะ
บริเวณไหล่ที่ที่ติดเนี่ยที่ข้อมีข้อไหล่ติดแล้วก็ปวดเนี่ยค่ะมันคลายพอคลายเสร็จแล้วก็มีการกระตุ้นตั้งกล้ามเนื้อแล้วก็ประสาทนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นท้ายสุดนี่ก็จะกระตุ้นประสาทที่อยู่เหนือขึ้นมาซึ่งมันควบคุมการทำงานของ
อืม
ไหล่แล้วก็ตรงบริเวณที่มีผิดปกติด้านนั้นนะคะ
ค่ะ แบบไคโรแพรคติกเนี่ยคือไม่มีการใช้ยาร่วมในการรักษาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช้ยา She said no drug for the treatment.
Right, and yeah, we're not using any, any drugs or surgery, and uh, everything, everything is completely safe
ไม่ใช่
and quite effective. It works quite well.
การรักษาของเราไม่ใช้ยาไม่ใช้การผ่าตัดแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะแล้วก็ตัวคุณหมอที่เองที่ต้อง อย่างตรงหัวไหล่เนี่ยจะต้องใช้การปรับกระดูกด้วยมือของคุณหมอด้วยยกเว้น
ค่ะ
นอกจากจะใช้เครื่องมืออย่างอย่างที่พูดมาแล้วนะคะแล้วก็การกระตุ้น ประสาทก็ตอนนี้คุณหมอมีเครื่องมือเรียกว่าโคเลเซอร์สำหรับกระตุ้นประสาททำให้ประสาทกลับมาทำงานได้ดีขึ้นแบบแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณหมอด้านไคโรแพรคติกนะคะคุณหมอนิโคลัสและคุณพี่ปัทมาขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
Thank you very much และคุณผู้ชมอย่าลืมเช็คไหล่ของคุณนะคะว่ามีปัญหาหรือไม่ถ้าเกิดว่ามีปัญหานะคะคุณหมอนิโคลัสก็อยู่ที่ Absolute Health ค่ะ
อาการปวดตามร่างกายนั้นสามารถเป็นได้กับทุกคนแล้วก็ทุกวัยเลยนะคะ โดยเฉพาะวัยทำงานค่ะ วันนี้อ้อมเองนะคะ ก็มีอาการปวดไหล่ปวดหลังเหมือนกันค่ะ ว่าจะให้คุณหมอนั้นตรวจให้ซะหน่อยสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่มีอาการปวดนะคะ อย่าทิ้งไว้ค่ะ เพราะว่าอาจจะกลายเป็นอาการปวดที่เรื้อรัง แล้วก็เป็นอันตรายด้วยนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ศูนย์การแพทย์บูรณาการ Absolute Health ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากมูลนิธิหิรัญทรัพย์เพื่อสังคม รายการ oh ho oh Health ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเพื่อรักษาดวงตา คืนแสงสว่างและการมองเห็นให้กับผู้ป่วย เยาวชนผู้ด้อยโอกาส สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่มูลนิธิหิรัญทรัพย์เพื่อสังคม ตามเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แหละค่ะ ในช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆวันนี้นะคะ คุณทุนหิรัญทรัพย์และคุณบอลนั้นมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง ต้องไปชมพร้อมกันค่ะ ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ สนับสนุนโดย Absolute Health Medical Center
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊อบ
สวัสดีครับ น้องบอลครับ เชื่อไหมครับว่าเวลาเราพูดถึงโรคกระดูก หรือว่ากระดูกเสื่อมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะนึกถึงผู้ที่สูงอายุหรือมีอายุมากหรือไม่ก็เป็นกรรมกร
ค่ะ ใช่แล้ว
หรือว่าเป็นพวกที่ใช้แรงหนักพวกนี้นะครับแม้กระทั่งนักกีฬา
อืม อืม
นะครับ จริงไหมครับ
ใช่ค่ะพี่บ๊อบเพราะว่าคนแก่เนี่ยก็หรือว่าคนสูงอายุเนี่ยก็มักจะกระดูกบางใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับผมแล้วก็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 หลายปีแล้วล่ะนะครับ
อืม
ใช้งานมาหลายปีนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับแพทย์ได้ค้นพบว่านะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับไม่ ได้เจาะจงเฉพาะกับผู้สูงอายุอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่กับหนุ่มสาวด้วยเชื่อไหม
จริงเหรอคะพี่บ๊อบแต่ว่าบอลไม่กลัวหรอกนะคะพี่บ๊อบเพราะว่าบอลมีวิธีค่ะ
ใช่ครับ อ่ะว่ามา
วิธีที่จะทำให้กระดูกของบอลแข็งแรงนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่กินแคลเซียม โปรตีน แล้วก็วิตามินให้เพียงพอค่ะเพียงเท่านี้นะคะ
อืม
แล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอแนะนำเพียงเท่านี้ก็สบายใจได้เลยค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือทางออกทางเลือกทางหนึ่งนะครับสำหรับบางคนนะครับที่เป็นผู้ป่วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกนะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะครับ เรามีทางเลือกนะครับที่ไม่จำเป็นที่ต้องไปผ่าตัดเลยครับ เพราะว่าที่สถาบัน Absolute Health นะครับ เรามีการรักษาผู้ป่วยนะครับ กับการแพทย์แบบบูรณาการ โดยการใช้เซลล์ที่เราเรียกว่า organopeptide ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะ เป็นการรักษาด้วยการแพทย์ไคโรแพคติกค่ะ หรือว่าการปรับกระดูกนั่นเองนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยแก้ไขในเรื่องของบริเวณอาการปวดที่เป็นปัญหาเรื้อรังค่ะพี่บ๊อบ
อืม
ตรงนี้หากคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับเราได้นะคะ ที่ศูนย์การแพทย์บูรณาการ Absolute Health ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด แปด หรือว่าที่สายด่วนของเรานะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ ห้า สาม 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 ค่ะ
เป็นอีกแล้วน้องบอล รู้ไหมว่าเป็นอะไร
อะไรคะเป็นอะไรคะ
<laughs> เวลาเวลาหมดอีกแล้วเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยอ่ะ
แย่เลย
อืมแย่เลยต้องกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับโรคต่างๆที่เรานำมาฝากกันตลอดทั้งรายการเลยนะคะ แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วละค่ะ คงต้องกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้เราทุกคนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ